สวัสดีครับ วันนี้อ้ำจะมาแนะนำสินค้าตัวใหม่ล่าสุดจากแบรนด์จอห์นสันครับ นั่นก็คือ Johnson at Mirror กระจกออกกำลังกายอัจฉริยะนั่นเองครับ ซึ่งเจ้ากระจกออกกำลังกายอัจฉริยะตัวนี้นะครับ มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจเพียบเลย ให้คุณเนี่ยได้ฟิตเหมือนคุณไปออกกำลังกายที่ยิมเลยครับ และเดี๋ยววันนี้นะครับอ้ำจะมาสอนวิธีการใช้งานเจ้าเครื่องนี้กันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เสียบปลั๊กตัวเครื่อง เสร็จเรียบร้อยครับ กดปุ่ม power หนึ่งที เมื่อขึ้นหน้าจอแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะมาทำตามขั้นตอนกันทีละขั้นตอนเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Johnson at Mirror ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนที่สองครับ สร้างบัญชีในแอปของคุณ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ
We say we love, we say we love. But we were just interesting until something better came along.
ขั้นตอนที่สามครับ เชื่อมต่อ Home Wi-Fi ในอุปกรณ์มือถือของคุณครับ เข้าสู่แอปพลิเคชัน เลือก Setting Device Setting Set up a new device หลังกดเข้าไปแล้ว หน้าจอจะขึ้น Connect to Mirror Device ขั้นตอนนี้แปลว่าเรากำลังจะเชื่อมต่อมือถือของเรากับกระจกออกกำลังกายที่เรากำลังจะเข้าใช้งานนะครับ กดเชื่อมต่อกรอกข้อมูล Wi-Fi ของบ้านคุณให้เรียบร้อย หลังจากกดเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว หน้าจอจะขึ้นช่องสแกน คิว อาร์ Code ซึ่งคุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่เตรียมไว้บนกระจกออกกำลังกายได้เลยครับ ขั้นตอนที่สี่ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับ เมื่อขึ้นหน้าจอแบบนี้แล้วนะครับ ให้คุณกดปุ่ม Home ที่แอปพลิเคชันบนมือถือของคุณครับ เมื่อกดปุ่ม Home เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าคลาสต่างๆ ให้คุณเนี่ยได้เลือกนะครับ ตัวผมเองเนี่ยผมเลือกเป็นคลาส Strength ครับก็จะมีโปรแกรมต่างๆของครูฟ้าใสนะครับให้คุณได้เลือก ผมเลือกเป็น Upper Body Upgrade ครับ ก็จะมีหน้าจอขึ้นมาแบบนี้ครับ ให้เราได้เลือก เมื่อขึ้นหน้าจอมาแบบนี้แล้วนะครับ ให้คุณกดปุ่ม Start Class ครับ เมื่อกดปุ่ม Start Class เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆ โปรแกรมนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ด Exercise ผมสามารถกดข้าม Exercise ได้เลย แต่ว่าในรอบนี้เนี่ยผมจะรันตั้งแต่ต้นจนจบให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนนะครับวิธีการเพิ่มเสียงครับ ให้เรากดปุ่มตรงกลางแบบนี้นะครับ โดยเราจะแยกเป็นสองส่วนนะครับ เป็นเสียงเพลงแล้วก็เสียงพูดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงพูดของครูฟ้าใสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงเพลงครับ เป็นไงครับ ใช้งานง่ายใช่ไหมครับ นอกจากเล่นคนเดียวแล้ว คุณสามารถตั้งทีมแข่งขันได้ด้วยนะครับ
You only make you feel like you could never leave. Do the same, we can't go back. This is all we need. Follow me to make believe and make your dreams come true. This night means forever, and so does me and you. We say we love, we say we love. We gave it all, we gave it all. We say we love, we say we love.
คอนเทนต์ต่างๆของ Johnson at Mirror จะมีอัปเดตให้คุณผู้ชมเป็นร้อยคลาสต่อเดือน โดยแพ็กเกจคอร์สต่างๆ คุณผู้ชมสามารถสมัครได้บนเว็บไซต์ของ Johnson คุ้มมากๆเลยเลยครับ เพราะนอกจากจะมีคลาสมากมายทั้งแบบ On Demand และ Live แล้ว แพ็กเกจยังสามารถแชร์ได้สูงสุดถึง หก ผู้เล่นเลยนะครับ ในเวลาที่คุณไม่ได้ใช้งาน Johnson at Mirror ก็ยังทำหน้าที่เป็นของตกแต่งบ้านสุดล้ำที่สามารถบอกวัน เวลา และอุณหภูมิได้ คุณยังสามารถเลือกตั้ง Johnson at Mirror บนพื้นหรือติดกับผนัง เพื่อช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับบ้านของคุณได้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ใช้งานไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับเจ้า Johnson at Mirror เครื่องนี้ ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเครื่องออกกำลังกายแห่งยุคจริงๆครับ แค่มีเครื่องแอป แล้วก็แพ็กเกจคอร์สฝึก คุณก็สามารถฟิตหุ่นอยู่ที่บ้านได้ง่ายๆ เสมือนคุณไปออกกำลังกายที่ยิมเลยครับ และขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ และเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้า เราจะมีสินค้าตัวไหนมาแนะนำอย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ